เป็นอันนี้ฮีโร่ชุดนักเรียนต่อด้วยชุดนักเรียนนะคะต่อด้วยข่าวนักเรียน
อืม เออ ข่าวนักเรียนใช่ไหม
ค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวนักเรียนนักเรียนม หกโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์
อืม
ช่วยชีวิตเพื่อนด้วยการทำ ซี อาร์ ซี พี อาร์ซี
เออ
พี อาร์ ก็คือการปั๊มหัวใจแม่เพ็ญก็เคยฝึกกับ
ปั๊มหัวใจเออ โอเคโอเคไปต่อเลย
กับเพื่อนพ่อใหญ่ ค่ะ อ่ะนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน
เพราะว่าหลังหัวใจเขาหยุดเต้นเฉียบพลันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต้องฝึกไว้เด้อ
อืม
อ่ะ ฝึกไว้ไปเบิ่งในโซเชียลก็ได้เด้อ
อืม
เออเมื่อวันที่ยี่สิบคือเมื่อวานนี้ค่ะโลกออนไลน์เขาแห่ชื่นชมนักเรียนชายมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมานะคะอ่าหลังแสดง
โคราชโคราช
หลังแสดงความกล้าหาญและมีสติอ่าบ่โวยวายเด้เห็นคนเป็นอย่างเฮาต้องมีสติสติต้องมาก่อนอย่าเพิ่งโวยวาย
อืม อืม
อ่าซอยกันปั๊มหัวใจนะคะเพราะว่าเด็กน้อยเรียนอยู่ดีๆอ่ะเพื่อนเรียนอยู่ดีๆอ่ะค่ะหัวใจ เต้นหยุดเต้นกระทันหันเลยค่ะ
อืม
เรียนคณิตศาสตร์เป็นอย่างหัวใจเขาหยุดเต้น
เครียดเครียดเครียด
เออก็พากันซอยกันทำ ซี พี อาร์ จนกลับมามีสัญญาณชีพนะคะห
เหมือนัเดิม
วใจคืนมาเต้น
อืม
แล้วก็ได้โทรหา ทางมูลนิธินะคะ
และก็นำส่งโรงพยาบาล
นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เออ
ภายในโรงเรียนนะคะ ที่มีการซอยนี้มีน้องยังแดมีน้องแบงค์นักเรียน น้องแบงค์นักเรียนมสามโอ้น้องแบงค์นักเรียนมสามเนี่ยเกิดหมดสติโอ้บ่ได้อยู่ในห้องเรียนหมดสติหัวใจหยุดเต้นขณะนั่งเล่นนั่งเรียนอ่าแต่
สรุปนั่งขณะเรียนหรือนั่งเล่น
ขณะนั่งเรียนแต่ว่านักเรียนพี่มหกอยู่โรงเรียนเดียวกันได้ได้ยินก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยเพราะว่าได้ผ่านการอบรมมาแล้วอ่าเด็กมหก
เออ โอ้ เด็กมหกช่วยมสาม
อ่า
อืม
ได้แก่ นายจิรพัฒน์ศรีสว่างน้องต้นกล้านี่ฮีโร่ที่หนึ่งนะคะนายกิติภพ
อืม
ค่ายใสน้องไบรท์เนี่ยอ่าฮีโร่คนที่สองและนายรัฐภูมิขจรสาธิตน้องปุณฮีโร่คนที่สามที่อยู่ใกล้เคียงนะคะได้เข้าไปช่วยด้วยการทำ
อืม
ซี พี อาร์ นะคะไปปั๊มหัวใจอย่างต่อเนื่องและก็ถูกวิธีเพราะได้ผ่านการอบรมมาจนน้องเนี่ยค่ะ
อืม ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัย
อืม
หัวใจกลับมามีสัญญาณชีพแล้วก็ทางแพทย์เพิ่นก็มาดูแลต่อแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะตอนนี้น้องก็
อืม ปลอดภัยแล้
ปลอดภัยแล้วผู้สื่อข่าวลงไปที่โรงเรียนนะคะ
ว อืม
ถนนราชสีมาโชคชัยตำบลโพกลางอำเภอเมืองโคราช
ราชสีมา โคราช
จ้ะ โดยได้พบกับนายจิริพัฒน์หนึ่งในผู้ช่วยชีวิตเล่าว่าขณะกำลังเรียนคณิตศาสตร์อยู่ได้มีนักเรียนวิ่งมาบอกว่าเพื่อนหมดสติอยู่คนละห้องกัน
อืม
แต่ว่ามีน้องจากห้องเดียวกันนะวิ่งมาหารุ่นพี่จึงรีบไปดูครูบาอาจารย์ไปได้เบาๆถึงนะคะ เพื่อพบเพื่อนแล้วก็ไปพบว่าเพื่อนไม่มีสัญญาณชีพตาเหลืองน้ำลายฟูมปากจึงรีบหยิบถังออกซิเจนจากห้องพยาบาลแล้วก็ไปทำการ ซี พี อาร์ นะคะโดยสลับกับเพื่อนเพราะว่าการปั๊มหัวใจนี่มันเมื่อยอยู่เด้ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันมันเหนื่อยมันเหนื่อย
อ่าเปลี่ยนกันปั๊มนะคะจนน้องรู้รู้สึกตัว
อืม อืม
อ่านายจิรพัฒน์เผยว่าตนและเพื่อนทั้งสองผ่านการอบรมช่วย ชีวิตฉุกเฉินและการทำงานเป็นอาสากู้ชีพมามาหลายปีโอ
อืม้
น้องเขาเคยเป็นอาสากู้ชีพมาก่อน ขณะที่เป็นนักเรียนเขาก็ไปทำงานพิเศษทำให้สามารถรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างมีสติพร้อมฝากทุกคนเห็นความสำคัญของของการเรียนรู้เด้อพี่น้องทุกคนเด้อต้อง เรียนรู้ได้ทุกคนบ่ว่าเขาสิเป็นชาวบ้านเป็นผู้ใด ทุกคนสามารถเรียนรู้นะคะให้เขามีความรู้เบื้องต้นเขาสิบ่ได้โวยวายเขาสิบ่ได้ว่าโอ้ยแลนหน้าแลนหลังโดยที่บ่มีสติสตังนะคะอ่า
อืม เออ เอาเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็
จ้า จ้า
Facebook
ค่ะ
YouTube
เขามีการสอน
TikTok
อ่า
เขาสอนละเอียดถี่ถ้วนมาก
ค่ะ
ทุกเรื่องละครับ
ค่ะ
อ่าจะเป็นช่างจะเป็นอะไรก็เข้าไปดูได้นะครับพี่น้อง
อ่า ต่อมาทางโรงเรียนได้จัดพิธีมอบ
อืม มอบโล่เหรอ
เกียรติบัตร
เอามอบเกียรติบัตร
เชิดชูเกียรติให้แก่นักเรียนสามคนเป็นขวัญและกำลังใจ
อืม